ข่าวบัคคัมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 11 พฤศจิกายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ อะไรไงบริโอชอบ3แข้งผีเด่นสุดในยุคของอาโมริมเลยนะ โดยการที่ทางด้านของฝั่งบริโอเฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังทีมชาติอังกฤษได้เปิดเผยถึงความพร้อมประทับใจนะครับผมต่อ 3 ผู้เล่นของฝั่งแมนยูในฤดูกาลนี้ภายใต้การปลุกปั้นของเฮดโค้ชโรเบน อาโมริมหนึ่งในนั้นมีปราการหลังมัชไทโดริก ซึ่งก็มาใหม่ๆก็เป็นจอมเบอร์จนถูกขนานนามว่าดัชฟิลโจนโดยเฟอร์ดินานด์ติดตามพัฒนาการของปีศาจแดงตั้งแต่ช่วงซีซั่นก่อนแล้ว ที่อาโมริมนั้นมาปลุกปั้นครบ 1 ปีเต็มๆ ซึ่งทิศทางของการเล่นของทีมเข้ารูปเข้ารอยขึ้น รวมถึงระดับบุคคลเองก็พัฒนาอย่างผิดหูผิดตากรณีของเดอริกในครั้งนี้ ส่วนอีก2รายที่ชื่นชอบแข้งหน้าใหม่อย่างกองหน้าอย่างทางด้านของฝั่งไบรอันเจเอมเบโมและก็นายด่านเซนเนอร์บราเมนในครั้งนี้กันอีกด้วยโดยผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดในฤดูกาลนี้คงจะเป็นของฝั่งแมนยูนะฮะ ผมไม่คิดนะว่าจะมีแค่คนเดียว ผมพูดถึงแค่คนคนเดียวในครั้งนี้คงไม่ได้หรอกนะ การเปิดปากผ่านพอดแคสต์ซึ่งมัชชัยเดริกไงก็คือกองหลังที่ดีที่สุดของเราในฤดูกาลนี้หมอนั่นยังคงช่วยทำประตูได้อีก อย่างลูกตามตีเสมอ 2-2 ทดเจ็บใส่สเปอร์วันก่อน หลักๆแล้วก็คือการ pressing ความมั่นใจและก็การตระหนักดีต่อทางด้านของสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้าที่จะไปคุมพื้นที่นอกเหนือจากปกติในเวลาอันที่เหมาะสมในครั้งนี้ได้ โดยการสกัดกั้นกรอบจากกรอบเขตโทษแบบก้อนเนียบ เรื่องน่าหัวเราะอีกอย่างก็คือไบรอันเชเอมเบโมเขาก้าวมามีบทบาทฐานะตัวหลักในครั้งนี้ ทั้งเป็นคนคอยเก็บบอลดึงเวลา 2-3 วินาทีให้กับเรา ยิงลูกสำคัญเยอะแยะมากมาย และสร้างสรรค์โอกาสแก่พวกพ้องในครั้งนี้ผมเห็นโทมัสแฟรงค์ลูกพี่เก่าแสดงความเห็นถึงเอมเบโมเมื่อวันก่อนท่านทำนองว่านี่คือ ปีกที่สมบูรณ์แบบที่สุดก็ว่าได้ คิดมาว่าเมื่อการแข่งขันผ่านไปจนจบฤดูกาลเขาจะเป็นหนึ่งในปีกที่ครบเครื่องที่สุดของลีกหมอนั่นสามารถทำได้ทุกอย่าง เขาแค่จะไม่ต้องสม่ำเสมอภายใต้เครื่องแบบสีแดงตัวนั้นเท่านั้น โดยและผู้รักษาประตูคุณคงจะไม่สามารถสรุปผู้เล่นสำคัญของเราในฤดูกาลนี้หากว่าไม่มีตำแหน่งดังกล่าวในครั้งนี้ มันไม่มีทางที่เรานั้นจะพลิกฟื้นผลงานในการปราศจากผู้รักษาประตูดีๆ เพราะว่ามันคือตำแหน่งที่นักเตะทุกคนนั้นเชื่อมือเลยก็ว่าได้ โดยผ่านไป 11 แมตช์เดย์ แมนยูเองก็มี 18 แต้มอยู่ที่ 7 ของตารางคะแนนห่างจากฝูงอาร์เซนอล 8 แต้ม โดยพ้นจากเกมโปรแกรมทีมชาติพฤศจิกายนก็จะยิงยาวนะของการแข่งขันถึงมีนาคมปี 2026 ในครั้งนี้เลยทีเดียวก็ว่าได้นะ ก็เป็นแต่ว่างานนี้บริโอนะฮะก็เชียร์ทั้ง 3 คนนี้ บอกว่าไม่ธรรมดาเก่งจริงๆ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงทั้งยุโรปรอแย่งฟรีดานิโย เซนเตอร์หนุ่มราคาโรงงานนะเดี๋ยวกันนี้ดานิโยโดกีประการหลังโอนิโอนชเบรินแห่งบุนเดสลีกาเยอรมันแสดงความจุดยืนไม่ต่อสัญญาใหม่ออกไปเท่ากับว่าจะกลายมาเป็นฟรีเอเจนต์หลังสิ้นมิถุนายนปี 2026 โดยการรายงานข่าวจากสกายสปอร์ตดอยรันบอกว่าแข้งไว้สเปียรายนี้อยากจะย้ายออกไปหาความท้าทายใหม่ต่างแดนรอเพียงแค่ข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้ามาเมื่อเปลี่ยนปีปฏิทินสำหรับแข้งสัญญาเหลือที่ไม่ถึง6เดือนเมื่อนั้นก็คงจะกรอบปลายทางได้แคบลงในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะโดยกองหลังดัชรายนี้มีหลายทีมที่สนใจว่าจะเป็นทั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษเซเรียอาอิตาลีลาลิกาสเปนและก็ซุปเปอร์ลีกตุรกีท่าทีของหนุ่มโรงงานต้นสังกัดทำใจในเรื่องของ เรื่องเสียกองหลังตัวหลักไปดังนั้น ไม่ปิดโอกาสนะฮะหากว่าจะขายได้ราคาที่ตลาดรอบต้นปี 2026 ในครั้งนี้ก็เอานะซึ่งนอกจากหน่วยก้านดีที่สูง 190 เซนติเมตรแล้วยังโดดเด่นในเรื่องของการทำประตูในฤดูกาลนี้เธออัดได้ 6 เม็ดโดนเด็ดในเรื่องของยุโรปตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเคียงข้างกับมิกกี้ฟันเดอร์เฟนของสเปอร์ในครั้งนี้เลยก็ว่าได้นะโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้น่าสนใจไม่ใช่น้อยนะฮะงานนี้ใครดีใครได้ซะหน่อยแล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงคอบบี้เมนูสอดที่จะย้ายทีมในช่วงปีใหม่หลังสโมสรลีกอิตาลีสนจะดึงเขาไปร่วมทีมโดยทีมทอล์กรายงานข่าวบอกว่านาโปลีเองนั้น สโมสรดังเซเรียอาต้องการที่จะคว้าตัวคอฟฟี่เมนูกองกลางดาวรุ่งของฝั่งแมนยูไปร่วมทีมในช่วงปีใหม่นี้โดยคอบบี้เมนูนั้นเริ่มหลุดจากแผนการทำทีมของโรเบนอาโมริมกุนซือคนปัจจุบันของทัพปีศาจแดงและไม่ค่อยจะได้รับโอกาสในการลงสนามมากมายนักในฤดูกาลนี้แต่ล่าสุดก็มีการเปิดเผยว่านาโปลีเองทีมดังจากเซเรียอาต้องการที่จะดึงตัวมิดฟิลด์ในวัย 20 ปีรายนี้เข้ามาเสริมทัพซึ่งรายการข่าวระบุว่าทางทีมปีศาจแดงเองนั้นก็พร้อมที่จะปล่อยให้นักเตะรายนี้ย้ายในรูปแบบการยืมตัวแต่ว่ายังไม่ต้องการจะเปิดไฟเขียวสำหรับการขายขาดในครั้งนี้สักเท่าไหร่นักเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะคอฟฟี่เมนูกับจากการโอกาสย้ายในช่วงปีใหม่ในครั้งนี้ซึ่งที่จะไปนั้นก็คือนาโปลีนั่นเองนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงแมนยูยิ้มออกเมื่อมิดฟิลด์ดาวรุ่งเป้าหมายหลักนั้นมีลุ้นได้ในราคาถูกกว่าที่คาดการหลายเท่าตัวเลยทีเดียวเมื่อเอลริช แอนเดอร์สันมิดฟิลด์ดาวรุ่งของฟอเรสต์เป้าหมายหลักของฝั่งแมนยูในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้าดูแล้วค่าตัวคงจะไม่ถึง100 ล้านอย่างที่คาดการณ์กันเอาไว้โดยเบนเจคอบนะฮะผู้สื่อข่าวที่น่าเชื่อถือได้ในอังกฤษระบุเลยนะว่าเอลเรช แอนเดอร์สันมิดฟิลด์ดาวรุ่งฟอร์มร้อนแรงของนอตติงแฮมฟอเรสต์ซึ่งก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของแมนยูอาจจะมีค่าตัวที่ถูกกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ในครั้งนี้มากเลยนะจะได้เคยมีข่าวว่าต้องจ่ายถึง100 ล้านปอนด์ด้วยซ้ำไป ซึ่งแอนเดอร์สันในวัย 23 ปีกำลังจะกลายมาเป็นหนึ่งในกองกลางที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกโดยจุดเด่นเรื่องของพลังการวิ่งความเข้าใจเกมและก็การจ่ายบอลที่แม่นยำทำให้หลายสโมสรระดับท็อปนั้นสนใจในการคว้าตัวโดยเฉพาะแมนยูที่มองเขาเป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญของตลาดซัมเมอร์ 2026 ในครั้งนี้โดยเบนจาคอฟนั้นผู้สื่อข่าวชื่อดังเปิดเผยผ่านรายการ The United Stand ว่าแม้ว่าหลายฝ่ายจะประเมินค่าตัวของเอเดอร์สันไว้สูงถึง100 ล้านปอนด์แต่ความจริงแล้วตัวเลขที่แท้จริงอาจจะต่ำกว่านั้นอย่างมีนัยสำคัญเนื่องจากว่าสัญญาของแข้งรายนี้มีเงื่อนไขที่ซับซ้อนซึ่งอาจจะรวมไปถึงค่าฉีกสัญญาแบบที่ไม่เปิดเผยคล้ายกรณีของมอร์แกน คิฟไวส์ในอดีตก็เป็นได้ซึ่งจาคอบนั้นเปรียบเทียบกับสถานการณ์นี้กับตอนที่อเล็กแม็กอลิสเตอร์ย้ายจากไบรตันไปที่ลิเวอร์พูลหลังถูกตีค่าตัวสูงลิบลิ่วอยู่หลายเดือนแต่สุดท้ายปิดดีลได้เพียงแค่ 35 ล้านปอนด์เท่านั้นพร้อมยืนยันแล้วว่าไม่มีใครต้องจ่ายถึง 100 ล้านปอนด์เพื่อดึงแอนเดอร์สันออกจากทางด้านของทีมซิตี้กราวในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะซึ่งนักข่าวดังกล่าวได้เปิดเผยว่าราคาของแอนเดอร์สันในช่วงซัมเมอร์นั้นอาจจะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของฟอเรสต์ในฤดูกาลนี้หากว่าทีมหล่นชั้นไปเล่นในแชมเปี้ยนชิพจริงก็ค่าตัวเขาอาจจะลงดิ่งอย่างมากในครั้งนี้ก็เป็นได้ปัจจุบันแมนยูนั้นถูกคาดการณ์กันว่าจะเสริมแดนกลางอย่างน้อย2รายในช่วงปี 2026 โดยมีชื่อของแอนเดอร์สันยูนิลิสลำดับต้นๆนะฮะและอาจจะกลายเป็นดีลสุดคุ้มหากว่าราคาที่แท้จริงเป็นไปตามที่แหล่งข่าวในครั้งนี้ระบุเอาไว้ก็เป็นได้แต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร ก็ถือว่าอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจไม่ใช่น้อย เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงโคตรจะคุ้มเมื่อมิเกลยกย่อง 40 ล้านปอนด์การ์นาโชคือธุรกิจที่ดีของเชลซีเลยก็ว่าได้ โดยมิเกลอดีตสิงห์บลูยืนยันว่าดีล 40 ล้านปอนด์ของการ์นาโชนั้นคือธุรกิจที่ยอดเยี่ยมหลังเขาได้พิสูจน์คุณค่าในเกมกับทางด้านของวูฟแล้วซึ่งจอห์นโอบีมิเกลอดีตมิดฟิลด์ของเชลซีและก็ตำนานทีมชาติไนจีเรียออกมาแสดงทัศนะผ่านรายการของ โอเบียนพอดแคสต์โดยพุ่งเป้าไปที่ฟอร์มอันโดดเด่นของอาริอันโด การ์นาโชปีกดาวรุ่งสโมสรและก็ยืนยันแล้วว่าการลงทุนดึงตัวเขามาร่วมทีมนั้นเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดแล้วมิเกลเองนั้นไม่ได้กล่าวถึงความสามารถในการทำประตูหรือว่าแอสซิสต์เท่านั้นแต่เขามองไปถึงภาพรวมของมูลค่าและก็ความสำคัญของนักเตะรายนี้ต่ออนาคตของสโมสร โดยมิเกลบอกว่าผมพูดเลยนะว่าดีล 40 ล้านปอนด์ที่เราลงทุนกันไปเพื่อจะดึงตัวการ์นาโชมาเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่โคตรจะคุ้มเลยและก็ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากเขาได้แสดงให้เห็นถึงเกมที่เจอกับวูฟแล้วทำไมเราถึงตัดสินใจพาเขามาอยู่กับสโมสรซึ่งหมายถึงความสามารถและก็คุณภาพที่เหมาะสมกับเงินที่จ่ายไปยังไงอย่างนั้นในครั้งนี้นั่นเองนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวดูสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ